ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรมในชุดพุทธธรรมนำสุขในครั้งนี้ อาตมาจะขอกล่าวโดยหัวข้อว่า บวชอยู่ที่บ้าน ต่อไปอีกสักครั้งหนึ่ง ชื่อเดียวกันว่าบวชอยู่ที่บ้าน แต่ระเบียบการเป็นอยู่หรือการบวชนั้นต่างกัน ในครั้งแรกอยู่อย่างมีอินทรีย์ห้าพละห้า ในครั้งที่สองอยู่อย่างมีฆราวาสธรรมสี่ประการ ในครั้งที่สามอยู่อย่างมีสัพปุริสธรรมเจ็ดประการ ในครั้งนี้จะอาศัยแนวธรรมชื่อว่าอปัณณกปฏิปทาสามประการ อปัณณกะ แปลว่าไม่ผิด ปฏิปทาแปลว่าข้อปฏิบัติอปัณณกปฏิปทาแปลว่าข้อปฏิบัติที่ไม่ผิด ไม่ผิดต่อการที่จะได้รับผลเป็นความสุข และเป็นหลักธรรมที่ว่า กว้างขวางทั่วไป ใช้ได้แก่คนทุกเพศทุกวัยทุกชนิด และอยู่ที่บ้านก็ทำได้ทำได้เต็มที่ ดังนั้นจึงเอามากล่าวในฐานะเป็นข้อปฏิบัติ สำหรับผู้ที่จะบวชอยู่ที่บ้าน เพราะว่าไม่มีโอกาสจะไปบวชอยู่ที่วัด ด้วยเหตุใดๆก็ตามก็ไม่ต้องท้อถอยไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจว่าไปบวชไม่ได้ เราสามารถที่จะบวชได้ในที่ทุกหนทุกแห่งถ้าเป็นคนจริง เป็นคนตั้งใจกันจริงๆในการที่จะ ช่วยตัวเอง ถ้าประกอบอยู่ด้วยคุณธรรมสามประการนี้แล้วก็จะเป็นการบวชอย่างละเอียด อย่างประณีตอย่างลึกซึ้งอย่างสุขุมอย่างสูงสุดทีเดียว ข้อที่หนึ่ง เรียกว่าอินทรียสังวรอินทรียสังวร แปลว่าคุ้มครองอินทรีย์ คำว่าอินทรีย์ในที่นี้ คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นเป็นเรื่องสำคัญ กว่าทุกเรื่อง เพราะว่าถ้าไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วอะไรอะไรมันก็ไม่มี โลกนี้มันก็ไม่มีตัวเองมันก็ไม่มี ถ้าเราเกิดมาไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วจะทำอะไรได้ ท่านจึงยกเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจว่าเป็นส่วนสำคัญที่สุดในการดำรงอัตภาพ แห่งความเป็นมนุษย์ มีตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่คุ้มครองไม่ได้ ปล่อยให้ปรุงแต่งไปตามอำนาจของกิเลสก็เกิดกิเลสและเกิดความทุกข์ อย่าไปมองที่อื่นว่ากิเลสและความทุกข์จะมาจากที่อื่น กิเลสและความทุกข์มันมาจากการที่เรา บังคับคุ้มครองดูแลปกป้อง ตาหูจมูกลิ้นกายใจไว้ไม่ได้ ถ้าเราสามารถดูแลคุ้มครองปกป้องกำกับควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจไว้ได้ กิเลสไม่มีเพราะไม่อาจจะเกิด กิเลสนี้ไม่ได้มีอยู่เป็นการถาวร เพียงแต่มันจะเกิดขึ้นเมื่อมีความบกพร่องโดยสติสัมปชัญญะ ที่ควบคุมตาหูจมูกลิ้นกายใจ ดังนั้นทุกคนจงเอาใจใส่สิ่งที่เรียกว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจของตน เมื่อมีอะไรมากระทบแล้วก็ควบคุมไว้ให้ได้อย่าให้มันไปปรุงจิตชนิดที่ผิดพลาด ให้มันเป็นการกระทำที่อยู่ในอำนาจของการคุ้มครองการดูแล ถ้าจะมากระทบจิตก็ต้องจัดให้เป็นไปในทางที่ให้มันฉลาดให้มันรอบรู้ให้มันได้ประโยชน์ อย่าให้มันไปสร้างกิเลสและความทุกข์ขึ้นมาในจิตใจ อินทรียสังวรนี่ มีคนเอาใจใส่น้อยมากคือไม่ค่อยจะเอาใจใส่กันนั่นเอง เป็นคนประมาทเป็นคนหลับตาเป็นคนอวดดีปล่อยไปตามความรู้สึกหวัดหวัด ของ ของตนที่ยังเป็นคน ไม่รู้อะไร ถ้าพูดอย่างภาษาธรรมะก็ว่ายังเป็นอันธพาลอยู่ มันก็มีความผิดพลาดทางอินทรีย์นี่อยู่เป็นประจำ ตัวอย่างเช่นว่าถ้ามีอะไรมากระทบตา มันก็มีความรู้สึกสติสัมปชัญญะว่ามีอะไรมากระทบ มันเป็นของตามธรรมชาติเป็นของตามธรรมดา อะไรอยู่ในลักษณะอะไร มันจะก่อให้เกิดอะไรขึ้น มันก็ไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับสิ่งที่มากระทบ แต่รู้จักว่าควรจะทำอย่างไรกับสิ่งที่มากระทบ แล้วก็กระทำให้ถูกต้อง การกระทบนั่นก็จะกลายเป็นประโยชน์คือจะอย่างน้อยที่สุดก็เป็นโอกาสให้ได้รู้เรื่องนั้นๆว่ามันเป็นอย่างไรมันเป็นการศึกษาไปเสีย ถ้าปล่อยให้กระทบด้วยความโง่ <laughs> มันก็เป็นที่ตั้งความยินดียินร้าย เมื่อเกิดโลภะเมื่อยินดีเกิดโทสะเมื่อยินร้ายเกิดโมหะเมื่อยังไม่แน่นอน นี่ขอให้ สนใจ สิ่งที่เรียกว่าการคุ้มครองอินทรีย์ ให้ชีวิตแต่ละวันละวัน นี่ อย่าได้เกิดความผิดพลาดขึ้นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจเลย มองดูแล้วก็เห็นมีแต่ความถูกต้องไปเสียทั้งหมดทั้งสิ้น ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ล้วนแต่ดำรงไว้ในลักษณะที่ถูกต้องทั้งนั้น อย่างนี้เรียกว่าอินทรีย์สังวร ควบคุมส่วนที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์ ไว้ให้อยู่ในความถูกต้องได้ ชีวิตนี้มันก็จะมีแต่ความถูกต้องไม่มีความผิดพลาดไม่เกิดความทุกข์ นี่เป็นการประพฤติธรรมะสูงสุด อยู่ข้อหนึ่ง ในข้อที่สอง นี่ก็โภชเนมัตตัญญุตา แปลว่ารู้จักประมาณในการบริโภค คำว่าบริโภคในภาษาบาลีนี่หมายได้ทุกอย่างจะกินจะใช้ จะใช้สอยจะเกี่ยวข้อง อะไรก็เรียกว่าบริโภค ได้ทั้งนั้น ตามปกติคนเราก็มีเรื่องที่จะต้องบริโภคมากมายหลายทาง จะต้องระมัดระวังให้การบริโภคนั้นมีความพอดี เดี๋ยวนี้เขาถือกันง่ายๆว่ากินอยู่กินดีอยู่ดีแล้วก็ไม่มีขอบเขตอันจำกัดไว้ว่าเพียงเท่าไร การกินดีอยู่ดีมันก็เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปตามหน้าของกิเลส เกินพอดีจนยิ่งกว่าเกินก็ยังไม่รู้มันก็เกิดปัญหาขึ้นมา แปลว่าตกบ่อของกิเลส ท่วมทับมิดหัวมิดหูแล้วก็ยังไม่รู้ ก็ยังจะส่งเสริมกิเลสอยู่นั่นเอง ทำอะไรทำอะไรก็จะเป็นไปเพื่อการส่งเสริมกิเลส เพราะความไม่รู้การประมาณในการบริโภค ในการหา มา หาทรัพย์สมบัติเงินทองในการหามา มันก็ต้องรู้ความพอดี คือถูกต้องกับความสามารถสติปัญญาของตน ในการ ได้ผลมันก็ต้องได้อย่างถูกต้องและพอดี ในการมีไว้เก็บไว้รักษาไว้ก็ถูกต้องและพอดี มันมีเรื่องถูกต้องและพอดีไปเสียทั้งนั้น จะใช้จ่ายมันก็ต้องถูกต้องและพอดี จะเอามาทำบุญทำทานให้เกิดการกุศลก็ต้องให้ถูกต้องและพอดี ไม่ใช่ทำอย่างบ้าบุญบ้าสวรรค์บ้าเกินพอดี แม้ที่สุด แต่จะ เอื้อเฟื้อเจือจานเผื่อแผ่ญาติมิตรสหายบ้านใกล้เรือนเคียง เป็นการผูกพันความไมตรีไว้นี่ก็ต้องถูกต้องและพอดี คอยนึกถึงให้รอบคอบให้ครบถ้วนทุกอย่าง ให้มันมีความถูกต้องพอดี ในการหามา ถูกต้องพอดีในการมีไว้เก็บไว้ก็ถูกต้องและพอดี ในการใช้สอย กินอยู่ก็ถูกต้องและพอดี แม้แต่จะทำบุญทำทานก็ต้องถูกต้องและพอดี นี่เป็นสิ่งที่ฆราวาส จะต้องประพฤติกระทำให้ถูกต้องและพอดีอย่างนี้ ก็จะไม่มีโทษอันใดเกิดขึ้น ถ้าไปบูชากินดีอยู่ดีอย่างไม่มีขอบเขตไม่เท่าไรก็จะต้องตกลงไปในหลัก แห่งความยุ่งยากลำบาก ทนทรมานเป็นหนี้เป็นสินเป็น สิ่งที่ เหลือที่จะทนได้ นั่นอย่าได้เฮอเฮอตามคนที่เขาไม่รู้จัก ความถูกต้องและพอดี พยายามที่จะ มีความถูกต้องและพอดีอย่างนี้ ทีนี้ก็มาถึงข้อที่สาม เรียกว่าชาครยานุโยค ชาครยานุโยค คงจะเป็นคำที่แปลกหู สำหรับท่านทั้งหลายส่วนมากก็ได้ แต่เป็นคำที่ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้จะต้องเข้าใจและจะต้องประพฤติปฏิบัติ ชาครยานุโยค แปลว่าประกอบความเพียร ของบุคคลผู้ตื่นอยู่ผู้ตื่นอยู่ คำว่าตื่นอยู่ในที่นี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายความว่าแตกตื่นหรือตื่นตูมไม่แตกตื่นไม่ตื่นตูม แต่ว่าตื่นอยู่อย่างคนที่ไม่หลับ ขอให้เปรียบดูระหว่างคนที่หลับกับคนที่ตื่น คนที่หลับนั้นมันไม่รู้อะไร ถ้าคนที่ตื่นอยู่มันรู้อะไรเนี่ยมันต่างกันตรงกันข้ามอย่างนี้ จงประกอบ ความเพียร ของบุคคลผู้ตื่นอยู่ ก็คือการเป็นอยู่ ที่ไม่ปราศจากสติมีสติระลึกได้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเป็นอะไรอยู่เสมอ นั่นแหละเรียกว่าความตื่นอยู่ ที่สำคัญที่สุดก็ขอให้มีความตื่นอยู่ ในความเป็นมนุษย์ของตน อย่าได้โง่หลงงมงาย ไม่มีความรู้ ในความเป็นมนุษย์ของตน เป็นอยู่เหมือนกับคนหลับ คนที่ไม่รู้จักความเป็นมนุษย์ของตนแล้วเขาก็เป็นอยู่เหมือนอย่างคนหลับหรือคนละเมออย่างมาก ก็ทำอะไรไปอย่างละเมอละเมอ จะต้องรู้จักความถูกต้องของความเป็นมนุษย์ ดำรงตนให้อยู่ในความตื่นอยู่ในความถูกต้องของความเป็นมนุษย์ รู้เท่าทันเหตุการณ์ทุกอย่างทุกชนิด ที่จะเกิดอยู่ ที่จะที่ที่จะเกิดขึ้นหรือเกิดอยู่หรือเกิดแล้ว รู้จักใช้สติปัญญา ในที่ทุกสถาน ให้มีอุปมาเสมือนหนึ่งว่าคุณคนที่ตื่นอยู่มิได้หลับ คนที่หลับ เป็นคนที่ เหมือนกับโชคร้าย มันโง่มันงมงายมันหลงไหลมันอะไรต่างๆนานาเป็นปัญญาอ่อนไปเสียทุกกรณี ถ้าเป็นคนตื่นอยู่มันก็รู้จริงรู้ ถูกต้อง รู้จักวิธีทางที่จะดำเนินประโยชน์ ดำเนินชีวิตนี้ ให้เป็นไปอย่างถูกต้องเมื่อคนตื่นอยู่มันเดินไปได้ คนหลับอยู่มันจะเดินไปได้อย่างไร นี่เป็นคุณธรรมสำคัญที่ว่าจงประกอบ ความเพียรของบุคคลผู้ตื่นอยู่ ขอย้ำว่าตื่นอยู่ในความเป็นมนุษย์ของตนจงมีความตื่นอยู่รู้สึกอยู่ ในความเป็นมนุษย์ของตน อย่าให้เป็นมนุษย์หลับ มนุษย์โง่เขลามนุษย์มีอวิชชามีกิเลสครอบงำอย่างมืดมิดนั่นเป็นเป็นมนุษย์ที่ไม่ ไม่มีความตื่นแห่งความเป็นมนุษย์ของตน ขอย้ำข้อที่ว่าจงมีความตื่นอยู่แห่งความเป็นมนุษย์ของตน อยู่ทุกๆเวลาทุกประการเถิดก็จะ มีความเจริญรุ่งเรืองในความเป็นมนุษย์ สามประการนี้คือ ระวังสังวรใน ตาหูจมูกลิ้นกายใจ และรู้ประมาณในการบริโภคแต่พอดีแล้วประกอบความรู้สึกเสมือนหนึ่งว่าเป็นคนตื่นอยู่เสมอ แม้อยู่ที่บ้าน ก็จะเป็นเสมือนการบวชอย่างยิ่ง คือจะไม่ไม่ต้องรับโทษทัณฑ์ใดๆไม่มีบาปไม่มีอกุศลไม่มีความผิดพลาดใดๆมีแต่ความถูกต้อง แล้วก็ มีผลเป็นความถูกต้อง ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ประสบความสำเร็จในการที่จะเป็นผู้ ประพฤติปฏิบัติดำเนินชีวิตอยู่ในร่องรอยของความถูกต้องไม่มีความผิดพลาดใดๆหันเหออกไปจากร่องรอยของความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง ทำอย่างนี้ได้แม้บวชอยู่ที่บ้าน ก็ไม่แพ้พวกบวชอยู่ที่วัดหรือบางทีจะดีกว่าพวกที่บวชอยู่ที่วัดบางคนบางจำพวกโดยซ้ำไป หวังว่าท่านทั้งหลายจะได้ประสบความสำเร็จ ในการดำรงชีวิตเป็นมนุษย์ทั้งทั้งที่ว่าบวชอยู่ที่บ้าน อยู่เป็นสุขทุกทิพาราตรีกาลเทอญ